ให้ พี่ๆทุกคนคิดว่าเออ เราต้องช่วยกันพัฒนาหรือตัวเราเองพัฒนาคนในหน่วยของเราเนี่ยพยายามอย่าให้มีตัวเลขที่ต่ำ กว่า ห้าแสน ก็คือให้เรามีโอกาสได้ติดหนึ่งในสิบ ตลอดบ่อยๆนะครับนั่นคือถ้าเกิดให้พวกพี่จำชื่อไว้เนี่ยสังเกตได้ว่าคนที่ติดหนึ่งในสิบส่วนใหญ่ก็จะเห็นหนึ่งในสิบอยู่ตลอดเลยนะนะครับ มาตลอดแต่ว่ามีหลายๆคนเองที่ที่พัฒนาตัวเองดีขึ้นมาในช่วงของปีนี้นะอย่างเช่นคุณสมภูมิอะไรเงี้ยจากปีที่ปีก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีตัวเลขเลยนะครับก็มีโอกาสได้พูดคุยกันว่าเออปีที่แล้วพี่รู้ว่าข้อผิดพลาดของพี่คืออะไรเนาะปีนี้ก็เลยต้องกลับมาแก้ไขกันใหม่นั่นไม่ได้คือความหมายคือมันไม่มีใครที่แย่แล้วมันแย่ตลอดไปนะครับมันแย่แล้วแล้วหาทางกลับมาและพัฒนาตัวเองมันก็โอกาสกลับมาให้ประสบความสำเร็จได้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะเพราะนั่นคือเราเองทำอาชีพนี้ในอุตสาหกรรมนี้เป็นอาชีพมหัศจรรย์อยู่แล้วนะครับมันไม่มีทุกๆปีหรอกที่เราจะแย่นะเราต้องมีปีที่ดีขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ถ้าไปในส่วนของเคสเนี่ยนะครับก็คุณนัสรันมณีรัตน์อันนี้ชื่อนี้ จำได้บ่อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าติด top จำนวนรายตลอดนะครับก็เป็นกลุ่มที่ยังคงใช้การขายออนไลน์อยู่ นะครับก็สามสิบสามราย นะครับแล้วก็คุณชิรายุเนี่ยก็คือคุณกุ๊กนะฮะที่อยู่ปัตตานีนะเจ็ดแสนกว่าเนี่ยก็ขายได้ยี่สิบหกเคส ที่หนึ่งเอกชัดพรหมศรียี่สิบสามเคสนะประมาณนี้นะครับนั่นคือในส่วนของกลุ่ม top top นะครับของผู้บริหารนะครับนี่ Manpower Active นะก็อันดับหนึ่งก็คงเป็นของพี่หนึ่งอยู่นะครับที่ สิบ ตัวแทนทำงานนะครับที่เป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ คุณกิติมาทองขาวนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ปีที่แล้วผลงานไม่ดีไม่ดีมาสองปีนะครับปีนี้ก็โดดเด่นขึ้นมาในช่วงของมกราและก็กุมภาที่ผ่านไป ก็ active ได้ถึงเจ็ดนะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่หนุนและคุณชมธนานะครับ Active เจ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พี่อ้อยของเรานะครับ Active หกคนนะครับคิดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือในกลุ่มของผู้บริหารที่ทำในส่วนของ Active นะครับของตัวแทนในช่วงของ เดือนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าในส่วนของ Active เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ เดือนสองเดือนที่ผ่านมาทุกท่านสังเกตได้ว่าตัวเลขซับเข้ามาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็อนุมัติค่อนข้างจะเยอะ นะครับเพราะนั่นคือถามว่าตัวเลขของ เอฟ ดี ประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเราเติบโตประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับปีก่อนนะความหมายคือมกราคมกุมภาพันธ์ตัวเลขเราเราดีกว่าปีก่อนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเรายังไม่ดีเท่ากับปีก่อนก็คือในส่วนของการทำงานของตัวแทน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่บริษัทโฟกัสนะครับเพราะนั่นคือ ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ที่บริษัทโฟกัสตรงนี้แล้วก็ทำให้พวกเราเองต้องโฟกัสว่าเรามีคนอยู่ในทีมงานของเราเนี่ยเราจะทำยังไงให้ตัวแทนของเราเนี่ยเขามีผลงานแล้วก็มีรายได้จากธุรกิจที่อยู่กับเราให้ได้เนาะนั่นคือสิ่งที่อยากฝากพวกพี่แล้วก็เป็นสิ่งที่บริษัท โฟกัสเป็นหลักหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ตัวแทนที่มีอยู่เนี่ย active ในการทำงานให้ได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ New Code <coughs> ก็เห็นว่าภาคใต้ตอนบนเราเนี่ยก็ยัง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 ต้องปรับกันอยู่พอสมควร ในเรื่องของจำนวน New Code นะครับ ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยก็คือคุณดวงใจคำทองเนี่ย รู้ไหมเก้ารหัสนี่คือ คุณดวงใจคำทองนี่คือสำนักงานของคุณณัฐวิทย์นะ อยู่นครศรีธรรมราช แต่ว่าตัวเขาได้อยู่ภูเก็ต นะครับ ก็ recruit คนที่อยู่วินาศภัยมาจอยงานเนาะ มีการส่งออกโค้ดหลายคนแล้วก็ทำ พี ไอ ประมาณ ยี่สิบ คน แต่ว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยก็คือสามารถเก็บเอกสารออกโค้ดได้ เก้ารหัสเนาะอันนี้คือไอ้คือกลุ่มนี้ก็อยู่ในภูเก็ตนะครับ แล้วก็ คุณสมุทรการโดยมีจากกระบี่นะอันนี้คือสอง new code นะครับ คุณธีรยุสองสองจากโดยส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยมีภูเก็ตของเราเองล้วนๆนะก็มีคนเดียวที่มีรหัสก็คือ พี่ตานะมาจากไหนไม่รู้หนึ่งคนนะครับหนึ่ง new code นะเราบอกว่าค่าเฉลี่ยอ่าตรงพี่ตาหน่อยก็ดีนะ <laughs> ค้างอยู่นานหรือเปล่าไม่รู้โค้ดนี้นะ ก็ต้องบอกว่าอย่างที่ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือเรื่องของคนใหม่นะคนใหม่เป็นที่มาของทุกๆสิ่งแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ในธุรกิจเราพูดอยู่เสมอว่า New Code คือลมหายใจ นะครับ เมื่อมี New Code ทุกอย่างก็สดชื่น แล้วก็ทุกอย่างก็มีหนทางที่จะให้เราได้ลองและได้คิดได้ทำอะไรนะ แต่ถ้าไม่มี New Code มันก็ตลาดจะตันหน่อยนะครับหันซ้ายหันขวาก็ตัวแทนคนเดิมๆบรรยากาศเดิมๆคุยแบบเดิมๆข้อโต้แย้งแบบเดิมๆก็ยากนะครับที่ที่จะกลับเปลี่ยนแก้ไขได้เนาะแล้วก็เกิดมีคนใหม่มี New Code เข้ามาใหม่ เราก็รู้สึกว่าได้คุยอะไรใหม่ๆนะจะได้มีสีสันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีเราเป็นผู้บริหารเราคุยเรื่องเดิมๆกับคนเดิมๆบ่อยๆทุกๆปีอย่างเงี้ย อ้าปากเขาก็รู้แล้วเราจะพูดอะไรถูกไหมครับเพราะนั่นคือเราจะโกอะไรเขาก็ยากหน่อยเนาะแต่ถ้าเราเอาความรู้เดิมๆของเราที่มีอยู่พูดกับคนใหม่มีโอกาสได้สอนคนใหม่ก็เพิ่มความสดชื่นให้กับเรา นั่นคือก็อยากให้ทุกท่านวางแผนตามที่พี่ครูบอกนะเดี๋ยวจะคุยให้ฟังเรื่องว่าเรื่องของการสนับสนุน ที่บริษัทมีประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการ ให้ คู่สปอนเซอร์แล้วก็ prospecting ที่มาร่วมงานได้ออกรหัสกับ เอฟ รี เนี่ยให้คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นอย่างไร เพื่อจะได้วางแผนในการ ดึงตรงเนี้ยให้เป็นรายได้ของเราด้วย แล้วก็เอาไปท้าทายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ รู้สึกว่าช่วยลดลดภาระเรื่องเช่นค่าออกรหัสหรือค่าสอบอะไรเงี้ยนะครับก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับ อันนี้ผลงานขายส่วนตัว นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เห็นว่าเบอร์หนึ่งก็ทางปัตตานีนะพี่พี่กุ๊กของเรานะครับอันดับสองก็เป็นของทางหาดใหญ่ทางนครอะไรประมาณนี้นะนี่คือผลงานส่วนตัว นะครับจำนวนรายก็จะเห็นว่า คุณนัสลันนะครับก็ขายเองออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ขายเองยี่สิบหกราย เราให้เห็นประมาณนี้ทีนี้ถ้ามาดูในส่วนที่เราโฟกัสกันอยู่ทุกปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรา สามารถที่จะเป็นแชมป์มาสองปีติดต่อกันได้นะ ปีนี้เรา ดูว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะปีอ่าดูของเดือนที่แล้วก่อน เดือนแล้วคือกุมภาพันธ์เนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยคือพี่ลินซับตัวเลขไป สามจุดสอง ล้านนะครับแต่อนุมัติมาสองล้านหนึ่งหมื่นกว่าอันนี้เบอร์หนึ่งนะของเดือนที่แล้วครับแล้วก็พี่อีทนสกรเนี่ยล้านเจ็ดนะครับแล้วก็ของพวกเราครับเอาไปเป็นอันดับสามอยู่ที่ล้านห้าอ่ะตบมือกับพวกเราหน่อยดีไหมนะครับประมาณนี้แล้ว ต้องบอกว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวเลขดีมากทุกพื้นที่ที่บอกไปบริษัทเติบโตจากปีก่อนเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนปัจจัยหนึ่งก็คือไม่ใช่ปัจจัยหนึ่งเลยปัจจัยสำคัญเลย ทำให้อุตสาหกรรมประกันชีวิตนี้ยอดขายดีขึ้น มากๆนะครับเพราะว่าในส่วนของกฎเกณฑ์ของ Co-payment เข้ามานะครับตอนนี้บริษัทเรา Co-payment เรียบร้อยแล้ว นะเพราะนั่นคือกรมธรรม์ที่ซื้อหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าเงื่อนไข co-pay แล้ว คำถามคือต่อจากนี้ไปเราจะเอาอะไรไปเป็นกิมมิคในการคุยกับคนที่เราต้องการจะไปขายประกันให้เขารู้สึก นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับตอนตอนนั้นคืออาจจะสร้างบรรยากาศบางสิ่งบางอย่างให้เขารู้สึกว่าเออต้องรีบซื้อแล้วเดี๋ยวจะเข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไข co-payment เราก็มีโอกาสไปพูดคุยกับลูกค้าเรื่องของกฎเกณฑ์ตรงนี้ได้ หลังจากนี้อาจต้องหาอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละเพื่อเป็นกิมมิคในการเร่งผลงานให้กับพวกเรานะครับก็ ให้เห็นแบบนี้นะครับทีนี้มาดูของทั้งปีบ้างอ่าสมมุติว่ากำลังจะสิ้นปีแล้วสมมุตินะตอนนี้เราอยู่เบอร์ไหนตอนนี้เราอยู่เบอร์สี่นะ
สาม สี่
อ่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นของคุณธนวัฒน์นะ วี พี บ่าว วี พี บ่าวนี่อยู่นครศรีธรรมราชนะตัวเลขดีมาสองเดือนแล้วนะครับ ไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับเพราะฉะนั้นเห็นมีการคุยอยู่ว่าเขาจะทำประมาณสามสิบล้านที่ผมมีโอกาสแซวว่าคนอื่นก็ตั้งสามสิบล้านนะประมาณนี้ก็คือ วี พี คนนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือพี่บ่าวก็มาแรงนะครับปีนี้นะครับแล้วก็อันดับสองเนี่ยพี่อีท วี พี ความหมายพี่อีทเนี่ยเขา วี พี เขาเป็น เอ จี พี นะแต่ผลงานกลุ่มตรงของเขาเนี่ย สองจุดเก้า ล้านแล้วนะครับก็คือ วี พี ตรงอ่ะ สองจุดเก้า ล้านอันดับสามเนี่ยพี่ลิน สองจุดแปด ล้านนะพี่ภู สองจุดหก ล้านพี่โจ้ สองจุดสอง ล้านแล้วก็อันดับหกเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านโดยส่วนใหญ่ก็สองล้านกว่ามีคนเดียวที่ที่โดดขึ้นไปพร้อมกับพี่พี่อีทก็คือหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับเพราะนั่นคือให้เห็นว่าตอนนี้เราก็ ยังยังมีเวลาอยู่พอสมควรครับเพิ่งเริ่มต้น นะครับมาไม่มาได้แค่สองเดือนนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเราตามหลังเบอร์หนึ่งไม่เยอะหรอกแค่สี่แสนเอง นะถ้าช่วยกันแป๊บเดียวนะครับก็สามารถที่จะทำให้สำเร็จได้นี่คือในส่วนของภาพรวมนะครับในส่วนของตัวเลข สองเดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่า ต้องถามว่าพวกเรารู้หรือเปล่าว่า ถ้าเป็นทีมงานของ Universal เราดีขึ้นหรือว่า เรายังตามหลังของปีที่แล้วอยู่ รู้ไหม
ดีขึ้นนะ
ดีได้ไหมดีหรือเปล่าไม่รู้นะอ่าเดี๋ยวให้ดูไม่แน่ใจมันจะขึ้นในผมหรือเปล่านะ
อันดับ สี่
แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นนะโอเค